กลายเป็นประเด็นใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมคะจากกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมค่ะเขาออกมาเปิดประเด็นนะคะว่าอย่างเงี้ยไม่ได้การละต้องบอกว่าแม่จิ๋มพนิดาศิรยุทธโยธินเนี่ยเป็นแม่ของแตงโมนิดาที่แท้จริงหรือเปล่าหลายๆคนก็เคยสงสัยมาแล้วแต่ว่าก็จบกันไปนะคะทีนี้ต้องบอกว่าที่คุณอัจฉริยะเขาสงสัยเนื่องจากว่าในเอกสารต่างๆของแตงโมเนี่ยไม่ปรากฏเลขบัตรประชาชน13หลักของคุณแม่ค่ะทั้งในใบเกิดเอ่ยเอกสารต่างๆเอ่ยมีเพียงแค่เลขบัตรประชาชนของพ่อโสเท่านั้นนะคะแล้วก็ชื่อพ่อโสแต่ของแม่มีแค่ชื่อไม่มีเลขบัตรประชาชนค่ะเอกสารต่างๆก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเลยเลยอยากจะขอตรวจ DNA ของแม่ภนิดาสักหน่อยค่ะมันก็เลยเป็นประเด็นที่ดราม่าขึ้นมาจนถึงตอนนี้นะคะถ้าหากว่าย้อนกลับไปเมื่อปี 2553 ก็เคยมีข่าวแบบเนี้ยทำเอาคนงงกันเป็นแถวเหมือนกันค่ะรวมถึงตัวของแตงโมเองนะคะเหมือนว่าจะมีญาติของนางไพรัตน์ชัยมงกุฎชาววารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยซึ่งมีการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุได้ออกมาให้ข่าวบอกว่าตอนนั้นเนี่ย นางไพรัตน์ ก่อนจะสิ้นใจเจ้าตัวร้องคร่ำครวญเลยนะคะบอกว่าอยากเจอลูกสาวที่พลัดพรากกันจากกันมานานหลายสิบปีแล้วแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยลูกยังเล็กลูกชื่อว่านางสาววันวิสาสุวรรณพรหรือว่าชื่อในวงการการแสดงเนี่ยก็คือแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์เนี่ยแหละค่ะทำเอาเรื่องดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้แตงโมถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมเป็นอย่างมากณตอนนั้นนะคะและในเวลานั้นเนี่ยก็คือปี 2553 เช่นเดียวกันค่ะแตงโมเขาก็ออกมาให้ข้อมูลในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะโดยยืนยันว่าไม่รู้เหมือนกันว่าผู้หญิงคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นใครพร้อมกับมีการระบุด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมบอกว่าตั้งแต่มันมีข่าวออกมาเนี่ยก็ได้มีการสงสัยเหมือนกันแล้วก็พูดคุยกับพ่อโสนะคะก็คือนายโสภณพัชรวีรพงษ์เนี่ยแหละค่ะแต่พ่อก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรือว่าไม่ได้ติดใจอะไรมากนักนะเพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงคุณผู้ชมแล้วก็ยืนยันด้วยว่าพ่อเนี่ยเป็นคนจังหวัดภูเก็ตส่วนแม่เนี่ยชื่อนางพนิดาศิรยุทธโยธินเป็นคนจังหวัดลพบุรีตอนนี้เนี่ยพักอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครทั้งพ่อและแม่มีการแยกทางกันตั้งแต่แตงโมเนี่ยยังเล็กๆแม้ว่าตัวเองจะเคยอาศัยอยู่กับพ่อแต่ก็ได้มีการโทรศัพท์ติดต่อพูดคุยกับทางคุณแม่ภนิดาอยู่เสมอๆนะคุณผู้ชมทีนี้ค่ะหลังจากมีประเด็นข่าวในส่วนของเมื่อวานนะคะวันที่ 24 มิถุนายน 2565 พี่ต่อยดายศค่ะพี่ชายของแตงโมนะคะเขาก็ออกมาโพสต์ภาพเหมือนกันค่ะเป็นภาพที่ เหมือนเป็นภาพของพี่ต่อยแล้วก็แตงโมในวัยเด็กถ่ายคู่กับตัวเองนะคะมีแค่อีโมจิรูปหัวใจสีแดงดวงเดียวเพื่อเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แท้จริงนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่เนี่ยแตงโมเคยออกมาโชว์ใบเกิดเหมือนกันนะคะโดยในนั้นเนี่ยระบุชื่อมารดาก็คือนางพนิดาศิรยุทธโยธินบิดาชื่อว่านายโสภณพัชรวีรพงศ์ค่ะแล้วก็มีผู้ช่วยนายทะเบียนท้องถิ่นในเขตพระโขนงนะคะเป็นนายทะเบียนผู้รับการแจ้งเกิดแล้วก็รับการแจ้งเกิดในวันที่ 21 กันยายน 2527 ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เรียกได้ว่า เขาก็คุณอัจฉริยะเขาก็ไม่เชื่อนะคะว่าคุณแม่ภนิดาเนี่ยไม่ใช่คุณแม่ที่แท้จริงแล้วก็ยิ่งต่างจังหวัดเองเขาก็บอกว่าเนี่ยมีแม่ที่แท้จริงอยู่มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยบางคนก็บอกไม่ใช่เราก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเราก็ไม่อยากจะฟันธงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันคือยังไงกันแน่ค่ะแต่ว่าคนส่วนมากทั้งในวงการบันเทิงคนรอบตัวของแตงโมเองเนี่ยก็ออกมายืนยันนะคะว่าแม่ภนิดานี่แหละคือแม่ตัวจริงนั่นเองค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวส์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม